วันนี้แก้วจะมาสอนทำสามดาวบ้าน สิบสอง โดยสูตรที่ใช้จะใช้เป็นเยติสแมชเดี๋ยวแก้วจะใส่ลิงก์จัดฐานไว้ในคำอธิบาย สามารถกดที่ลิงก์เพื่อใช้ฐานเซตนี้ได้เลย เจอบ้านนี้แล้วนะครับ บ้านที่เราจะทำการโจมตีกัน การจะเข้านะครับให้ดูว่าบ้านอยู่ตรงไหน บ้านอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วเราจะเจาะเข้าไปได้ไหม ซึ่งแก้วเลือกที่จะเข้าทางฝั่งของบ้านก่อนเลยนะครับ ฉะนั้นครับเราอาจจะเข้าทางด้านบนก็ได้นะครับ หรือว่าเข้าทางด้านซ้ายก็ได้นะครับ แก้วคิดว่าแก้วจะเข้าเป็นเอาเป็นเข้าด้านซ้ายเนาะ แก้วก็จะทำการใช้มังกรไฟฟ้านะครับที่มีลงไป โอเคแก้วเปลี่ยนใจนะครับ เข้าด้านขวา เดี๋ยวแก้วจะบอกเหตุผลนะครับว่าทำไมแก้วถึงเปลี่ยนใจ แก้วปล่อยปูเดนนะครับไปด้านบนก่อนเลย ปล่อยบอลลูนไปหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ปล่อยนางฟ้าลงไปห้าตัว กลายเป็นปูเดนบอลครับ สาเหตุที่แก้วเข้าด้านขวานะครับ เพราะว่าด้านขวามีคิง แก้วจะปล่อยมังกรไฟฟ้าลงไปด้านริมนะครับ ถ้าแก้วปล่อยด้านซ้ายจะเจอกับควีน ซึ่งควีนอาจจะโจมตีมังกรไฟฟ้าของเราตายลงไปได้ เราจะให้มังกรไฟฟ้านะครับอยู่ให้นานที่สุดเลย จากนั้นนะครับก็ซูมออกนะครับ แล้วก็ดูนะครับคอย control ครับว่าว่าทางเรานะครับจะเป็นยังไง ถ้าหากว่าจะดูนะครับแก้วแนะนำว่าซูมมาที่ปู่เดนดีที่สุดครับมังกรไฟฟ้าปล่อยมันไปเลยนะครับ แล้วเราจะทำการใช้ยาบ้าลงไปนะครับ ถ้าปู่วอร์เดนไม่ไหวจริงๆ แบบนี้นะครับแก้วคิดว่าปู่เดนอาจจะเสี่ยงได้นะครับ แต่แก้วคิดว่าป้อมปืนใหญ่จะพังลงไปหนึ่งป้อม แล้วเราก็ไม่ค่อยเสี่ยงนั่นเอง โอเค เราโจมตีด้านข้างหมดแล้วนะครับ ฉะนั้นครับเราจะเข้าให้ปล่อยโกแข็งลงไป ปล่อยเยติไปใกล้ๆปูเดนครับ ปูเดนจะได้เดินมาใกล้ๆ แล้วก็ปล่อยฐานที่มีทั้งหมดลงไปนะครับ รวมทั้งเครื่องยิงเดอะล็อกด้วยนะครับ ปล่อยลงไป ใช้คิงควีลงไปนะครับ ปล่อยยาบ้าลงไปหนึ่งขวดเลย ทหารของเรานะครับก็จะเข้าไปด้านในนะครับ แล้วก็จะเข้าไปนะครับ เราก็ทำการใช้ skill คัมภีร์มตาของปูเดนเลย ปล่อยยาบ้าไปหนึ่งขวดครับ แล้วก็หนึ่งขวดด้านขวา ใช้กระโดดครับลงไปด้านล่าง แล้วก็แช่ไปที่ป้อมอินฟโนเลยนะครับ โอเค ทุกอย่างจะเข้าไปกันนะครับ ก็จะ smash that base ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยยาบ้าลงไปนะครับ แล้วก็แช่ไปที่ป้อม X-Bow แล้วกัน ไอจังหวะนี้คุณผู้ชมจะแช่อินซีจะแช่ป้อมพ่อมด จะแช่ X-Bow นะครับ จะแช่อะไรก็ลองเลือกเอานะครับ ว่าอาวุธไหนมันโจมตีคุ้มอ่าเราได้รับความเสียหายเยอะที่สุดนะครับ ก็ก็แช่ไปได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ประสบการณ์ของแต่ละคนเนาะ ก็จะโจมตีไม่เหมือนกันครับ ด้านบนแก้วขอปล่อยพ่อมดไปเก็บสิ่งก่อสร้างครับ แล้วก็ด้านล่างครับ มีควีนโจมตีไปที่ป้อมอินซีพังลงไปนะครับ แล้วก็ป้อมพ่อมดครับ ควีนจะโจมตีมาได้หรือไม่ ได้นะครับ ถือว่าตำแหน่งที่ดี สามารถที่จะโจมตีมาได้นะครับ ยังอยู่ในรัศมีของควีน ปล่อยบอลลูนครับไปที่ป้อมธนูเลย เพราะบอลลูนครับจะโจมตีกับป้อมธนูนั่นเอง แล้วก็หายตัวนะครับเรียบร้อย เราก็สามารถที่จะเก็บสามดาวได้นะครับ ก็เป็นแนวทางการโจมตีโดยการใช้เปกาสแมชกับปู่เดนบ็อกท่านผู้ชมชอบเราไปดูกันต่อ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับว่าจะเล่นยังไง เมื่อพร้อมแล้วก็ ไปลุยกันเลย มาชมมาที่สองกันต่อนะครับ เจอบ้านทรงนี้นะครับก็น่าตีดีนะครับ เราจะเข้ากัน คือถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมอาจจะเข้า เราจะเข้าใกล้บ้านครับ ก็จะเป็นด้านล่างซ้ายล่างขวานะครับ แต่แก้วจะไม่แนะนำให้ผู้ชมนะครับ ปล่อยปูเดนไปใกล้กับปราสาทแคนนะครับ เพราะปราสาทแคนอาจจะมีฐานแคนออกมาครับ ซึ่งส่วนใหญ่ปูเดนจะรับมือไม่ได้นะครับ ฉะนั้นเราอาจจะใช้ปูนครับทางด้านซ้ายหรือด้านล่างนะครับ ฉะนั้นเราก็ ก็เอาเป็นว่าเราเข้าด้านซ้ายละกัน แก้วจะปล่อยปูนครับให้ห่างๆหน่อย ก็จะปล่อยลงไปด้านซ้ายนะครับ ปล่อยบอลลูนลงไป ปล่อยนางฟ้าลงไปนะครับ แล้วก็มาด้านล่างครับทำการใช้บอลลูนกับมังกรไฟฟ้าไปนะครับ คือคุณผู้ชมสามารถที่จะทำอย่างนี้ได้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะใช้นะครับ ถ้าอยากจะใช้นะ ก็สามารถที่จะปล่อยยาบ้านครับไปกับมังกรไฟฟ้าได้ ก็จะโจมตีได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวแก้วจะทำให้ดูนะครับ ก็จะปล่อยลงไปนะครับ พอเราปล่อยลงไปนะครับ มังกรไฟฟ้าจะโจมตีได้พังเลยนะครับ แบบว่าพังลงไปเลย บุ้ม อ้าว พังสองอันนะไม่คุ้มแล้วอย่างนี้ โอเค เรามาดูที่ปูวาเดนครับ มังกรไฟฟ้าของแก้ว โอ้ นี่ได้เยอะนะ ก็ ก็อาจจะเป็นการเทรดที่คุ้มค่านะครับ ยังไงก็ ก็เลือกใช้กันนะครับ เดี๋ยวแก้วจะเข้า เราต้องทำการใช้เยตินะครับ ใกล้ๆกับปู่เดนด้วยนะ ไม่เช่นนั้นนะครับ ปู่เดนจะไม่มา เพราะปู่เดนต้องมีใครเข้าไปหาเขานะครับ เขาถึงจะมาช่วยนะครับ แล้วก็ปล่อยทุกอย่างนะครับลงไป ปาหิน คิงควีนลงไป ใช้ยาบ้านครับลงไปหนึ่งขวดเลย ไอ้ด้านล่างก็ปล่อยมันไปนะครับ เราอาจจะใช้ยาบ้านลงไปช่วย แล้วก็จะเข้าไปนะครับ โดยเครื่องยิงเดล็อกไปนะครับ เราแช่ไปที่ป้อมอินฟโนเลย แล้วก็เหลือยาบ้านหนึ่งขวดครับ ปล่อยไปตรงกลางเลย เพื่อที่จะไปโจมตีบ้านครับ บ้านก็จะพังลงไปแช่ไปที่อินฟโนครับ แล้วก็ใช้กระโดดครับลงไปด้านบน ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ใช้ skill คัมภีร์อมตะอมตะนะครับ อันที่จริงเนี่ยควรจะใช้ตอนต้นๆเนาะ น่าจะคุ้มค่ากว่านะครับ พอเราใช้ท้ายๆ ทหารบางตัวนะครับ มันตายลงไปหมดแล้ว มันอาจจะใช้ไม่คุ้มนะครับ ก็ ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ บางทีแก้วเองก็ตีไม่ได้ดีตลอดทุกตานะครับ บางตาก็มีพลาดบ้างอะไรบ้างครับ แต่นั่นคือจุดที่เราต้องปรับปรุงครับ เราต้องทำให้ดีขึ้น แต่ถ้าเราไม่ซีเรียสนะครับ ก็ไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าเราอยากจะพัฒนาครับ ให้ทุกการเล่นของทุกตาของเราครับ มันดีขึ้น เราก็ต้องดูนะครับว่าแต่ละตาครับ เราตีตรงไหนพลาด แล้วก็มาแก้ไขนะครับ อาจจะดู replay ครับ ก็จะช่วยได้ ซึ่งเรามาย้อนดู replay ครับว่าตอนนั้นเนี่ยเราลงตรงไหนพลาด มีจังหวะไหนที่เราตัดสินใจผิดครับ ถ้าเราเปลี่ยนไปลงอีกแบบ มันอาจจะดีกว่า ก็ ก็ลองดูนะครับ แล้วก็ในตาต่อไป เราก็ลองทำดูนะครับ ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนั้น อันนี้แก้วก็ลองแนะนำนะครับ เผื่อผู้ชมท่านใดที่อยากจะฝึกให้ขั้นเทพนะครับ เกม Clash of Clans ก็สามารถที่จะฝึกได้นะครับ แก้วเองก็ยังต้องฝึกอีกเยอะเลย ยังไงคุณผู้ชมท่านใดนะครับ มีคอมเมนต์แนะนำก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกแก้วได้นะครับ ว่าตอนนี้ควรเล่นยังไงอะไรยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้เลย เจอบ้านนี้นะครับเป็นบ้านกว้างๆครับจัดมาครับโดยอาวุธจะอยู่ด้านในเป็นอาวุธที่หนักๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวเราจะมาเข้ากันครับแบบนี้จะเข้ายังไงดีถ้าเป็นแก้วนะครับแก้วอาจจะเข้าด้านไหนก็ได้นะครับก็เลือกเอานะครับว่าว่าด้านไหนนะครับต้องการที่จะจะโจมตีเข้าไปแก้วคิดว่านะครับเราเข้าไม่เจอกับป้อม ป้อม Air Sweeper ดีกว่าเนาะฉะนั้นแก้วจะปล่อยปูเรนครับลงไปด้านขวา ทางด้านนี้เลยนะครับแล้วก็ปล่อยบอลลูนปล่อยนางฟ้าลงไปนะครับจากนั้นแก้วจะไปด้านซ้ายบนครับก็จะปล่อย บอลลูนลงไปสองตัวเลยแล้วกันแล้วก็ปล่อยมังกรไฟฟ้าลงไปนะครับจากนั้นแก้วจะยังไม่ใช้ยาบ้านครับเดี๋ยวเราจะใช้เมื่อเข้าไปหนึ่ง step นะครับก็ปล่อยยาบ้าให้ปล่อยเผื่อๆไว้นะครับจะได้ คุมคุมคุมได้หมดเลยนะครับด้านบนครับก็จะมีมังกรไฟฟ้านะครับโจมตีเข้าไปเราต้องตัดทางให้ดีนะครับไม่เช่นนั้นทางเรานะครับจะออกด้านข้าง ปูเดนเนี่ยไม่ต้องกลัวครับป้อมธนูครับไม่สามารถที่จะล้มปูเดนได้นะครับเพียงป้อมเดียวนะครับทำอะไรไม่ได้แต่ถ้ามาเป็นสิบก็ไม่เอานะ เดี๋ยวเราจะเข้ากันนะครับมังกรไฟฟ้าสามารถที่จะตัดด้านในได้เหมือนกันครับปูเดนก็จะมาด้านล่างครับฉะนั้นเราควรที่จะเข้าได้แล้วนะครับก็จะปล่อยโกแข็งลงไปนะครับปล่อยคิงยิงเดอะล็อกลงไปเช็คคิงควีนลงไปนะครับแล้วก็ปล่อยเยติครับลงไป เพื่อที่จะดึงให้ปูเดนนะครับขึ้นมาด้านบนปล่อยปลาหินลงไปนะครับแล้วก็ใช้ยาบ้านครับลงไปหนึ่งขวดเลยก็จะเข้าไปกันครับจากนั้นเราก็จะปล่อยยาบ้าลงไปหนึ่งขวดครับแล้วก็แช่ไปที่บ้านก่อนเลย แช่ฟรีนะครับแล้วก็ใช้ skill คัมภีร์มตะของปูเดนเลย แล้วก็ปล่อยยาบ้านะครับลงไปหนึ่งขวดเลยแช่ไปที่ป้อมอินฟโรด้านซ้ายมือครับเพื่อที่จะป้องกันนะครับไม่ให้มันโจมตีแล้วก็ใช้กระโดดครับลงไปด้านซ้าย โอเคค่อนข้างเหลือเยอะเลยครับแต่ที่แก้วมาตีให้ชมเนี่ยบ้านส่วนใหญ่ครับแก้วจะไม่เจอฐานแคนครับก็เลยจะรับมือได้ง่ายกว่าครับบางทีคุณผู้ชมไปตีจริงครับอาจจะเจอฐานแคนมันก็อาจจะยากกว่าเดิมนะครับเพราะว่าแน่นอนครับมีฐานแคนก็เราต้องเจอยากขึ้นและบางบ้านครับอาจจะขอเป็น super minion ครับก็ก็ยากเลยให้ชมนะครับปล่อยยาพิษไปที่ฐานแคนครับไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตามครับแล้วก็ถ้าทำอะไรไม่ถูกครับก็ให้แช่ไปนะครับอย่างเช่นถ้าชมตีบอลครับแล้วเจอ super minion เฝ้า clan ก็ปล่อยยาพิษไปที่ฐาน clan ปล่อยยาแช่ไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ queen ครับจัดการฐาน clan ก็จะเป็นอะไรที่โอเคเลย อันนี้คือคำแนะนำที่แก้วพอจะแนะนำได้นะครับเราก็ได้มาสองดาว แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าทำได้ดีเลยสูตรนี้ก็เป็นหนึ่งสูตรครับที่เล่นได้ดี ก็จะเคลื่อนที่ไปด้านบนครับดูเหมือนว่าปูเรนครับจะกระโดดดึงๆนะครับขึ้นไปด้านบนแล้วก็มีคิงเคลื่อนที่ไปนะครับควีนเข้าไปนะครับเราก็จะได้สามดาวนะครับทันเวลาไหมคิดว่าน่าจะทันเวลานะครับเหลืออีกเพียงแค่สองสิ่งก่อสร้างนะครับก็จะพังลงไปเรียบร้อยนะครับนี่ก็เป็นสูตรเยติสแมชที่แก้วมาฝากกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่บ้านสิบสองชอบไม่ชอบยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกได้นะครับ ถ้าหากคุณผู้ชมจะเติมเพชรเติมแพ็กเกจหรือบัตรทองคำคุณผู้ชมสามารถเติมและสนับสนุนช่องแก้วกล้าได้ด้วยนะครับเพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเพชรเติมแพ็กเกจเติมบัตรทองคำแก้วจะรับส่วนแบ่งเล็กๆจากทุกการเติมคุณผู้ชมโดยผู้ชมไม่เสียเงินเพิ่มเติมขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่สนับสนุนแก้วมาตลอดขอบคุณใจจริง